สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ วันนี้ผมรชาติดุลศรีนะครับ เราอยู่ที่งานเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย Realme นั่นเองครับ และนั่นก็คือ Realme 12 Pro Plus กับ Realme 12 Plus 5G อย่าสับสนชื่อนะ ชื่อมันจะมีคำว่า Pro กับไม่ Pro ซึ่งในตระกูลของซีรีส์ที่เป็น 12 Plus ของเขาเนี่ย ก่อนหน้านี้ในปีที่แล้วเราได้มีตัว 11 Pro Plus 5G มาเรียบร้อย แต่คราวนี้เป็น 12 Pro Plus 5G ความน่าสนใจและโดดเด่นเนี่ยก็คือเจ้าตัวที่เป็นรุ่นที่เป็น 11 เนี่ยเป็นการดีไซน์ collaborate นะครับร่วมกับแบรนด์ที่เป็นสินค้าแฟชั่นชั้นนำนะครับอย่างกับพวกกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆนั่นเองครับซึ่งจะเห็นว่ามีความหรูหรา luxury คุ้มค่าคุ้มราคาในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปครับแต่สำหรับปีนี้นะครับเรามีการ collaborate กับทางแบรนด์นาฬิกาชื่อดังนะครับซึ่งเขาได้ดึงตัวนะครับคนที่เป็นนักออกแบบชาวอิตาลีที่เป็นคนออกแบบนาฬิกา Rolex นั่นเองครับเลยทำให้เจ้าตัวโทรศัพท์มือถือของทาง Realme ในรอบนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าลวดลายของการดีไซน์จะมีหลายส่วนประกอบที่ดูคล้ายคลึงกันและสำหรับรายละเอียดของเจ้าตัวโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ 12 Pro Plus 5G และตัวนี้เป็นเจ้าตัว 12 Plus 5G ธรรมดาเดี๋ยวมาดูกันซิว่า 2 ตัวนี้แตกต่างกันอย่างไร และถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชมจะเลือกซื้อตัวไหน คอมเมนต์บอกเราไว้ด้วยนะครับ เอาละนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัว 12 Pro Plus 5G นะครับ 12 Pro Plus 5G จุดเด่นอย่างแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือการเลือกใช้ bezel ที่เป็นขอบมนเป็น Curved Display นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว Curved Display เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวหน้าจอเวลาจับถือมันจะให้ feeling นุ่มนวลมือ ส่วนขนาดหน้าจอนั้นจะอยู่ที่ 6.67 นะครับ แล้วตัวนี้เป็นจอ AMOLED ที่คุณภาพสีสวยงาม มี refresh rate ที่ 120 Hz และรองรับการทัชเนี่ย 240 Hz นะครับ เจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับ bezel นะครับ ค่อนข้างจะหนาในส่วนของด้านบนและด้านล่าง แต่ด้านซ้ายด้านขวาบางเนี่ยไหมหรือส่วนหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกล้องเป็นแบบ Punch Hole Display เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าตัวกล้องข้างหน้าของเขาเนี่ยความละเอียดสูงพอสมควรนะครับ ประมาณ 30 กว่าล้านพิกเซล ส่วนเจ้าตัวขอบ bezel เขาบอกว่าหนาไหม ถ้าเทียบกับตัวท็อปเรือธงอาจจะหนาเป็นนิดหนึ่งแต่ว่าไม่มากนะครับ เพราะว่ายังถือว่าในเกณฑ์ที่ว่ารับได้และบางแล้วสำหรับผมนะ เจ้าตัว Pro นะครับ เจ้าตัว Pro Plus 5G ในขณะเดียวกันจุดเด่นหรือจุดที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้เนี่ยคือเขาจะมี 2 สเปคนะครับ อยู่ที่8 GB 256 ซึ่งราคาขายอยู่ที่ 13,999 บาท ในขณะเดียวกันถ้าเป็นเจ้าตัว RAM 12 กิกกับ 512 ตัวนี้จะราคาจำหน่ายที่ 16,990 บาทนะครับ ทั้ง 2 ตัวยังให้มากับแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็เป็น Super VOOC Flash Charge ซึ่งชาร์จได้ถึง 67 วัตต์เลยทีเดียว เรียกว่าชาร์จได้ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับ แต่เรื่องของการ wireless หรือการชาร์จแบบไร้สายตัวนี้ไม่มีนะครับ บอกไปก่อนเจ้าตัวนี้การ touch การอะไรต่างๆ การสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ใต้หน้าจอเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าดีไซน์ของกล้องด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นการหุ้มหนังวีแกนนี่นุ่มๆนะหนืดๆหน่อยกระชับมือไม่ลื่นนะครับในขณะเดียวกันหนังตัวนี้ก็เป็นรอยค่อนข้างยากเพราะมันจะมี feeling คล้ายๆกับหนัง PVC นะการดีไซน์นี่เห็นไหมเขาจะใส่ตัวนี้ครับตัวนี้คือ Jubilee นะครับเป็นสายที่ถ้าเราซูมเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็น Jubilee cut คล้ายๆกับสายนาฬิกามาแทรกอยู่ตรงกลางนะครับแล้วในขณะเดียวกันก็มีโลโก้ Realme อยู่ตรงนี้ส่วนโมดูลกล้องเนี่ยก็จะพบว่าโมดูลกล้องของเขานะครับก็จะมีความแวววับจับตาดีเหลือเกินเนี่ยเห็นไหมมันมีความ sunburst เล่นแสงวอบแวบวอบแวบส่วนโทนสีเนี่ยตัวนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด2สีนะครับก็คือสีครีมครีมแบบนี้นะมันไม่ขาวนะมันจะออกมาครีมครีมกับอันนึงก็คือสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะซึ่งตัว Submarine Blue เนี่ยตัวนั้นสวยนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นสีออกครีมครีมหน่อยในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดูจากเฟรมของตัวเครื่องเนี่ยจะพบว่าเป็นนี่ฮะโลหะสวยงามว้าวสวยงามด้านข้างจะเป็นปัดเงานะครับส่วนหัวท้ายจะเป็นปัดด้านมาดูในส่วนของด้านบนของตัวเครื่องครับด้านนี้จะมีตัวลำโพงนะครับนี่ 3-4 รูอยู่ตรงนี้1อันแล้วก็มีตัวไมโครโฟนไว้ตัดเสียงรบกวนนั่นเองครับส่วนไปดูทางด้านข้างของด้านนี้นะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิด Start Stop กับปุ่มเพิ่มและลดเสียงทั้ง2ปุ่มตามปกติเลยพอมาดูด้านล่างดีกว่าครับด้านล่างเห็นว่ามีรูลำโพงนะครับค่อนข้างใหญ่นี่รูลำโพงนะแล้วก็มีรู USB Type C เป็นตัวชาร์จซึ่งอันนี้รองรับ Fast Charge แบบ Super VOOC 67 วัตต์แล้วก็ตัวนี้จะมีรูไมโครโฟนและช่องใส่ซิมการ์ดสามารถเอาเข็มจิ้มออกมาได้นั่นเองครับด้านข้างนี้จะไม่มีอะไรเรียบเนียนสวยงาม feeling ในการจับถือโคตรดีเรียกได้ว่าจ่าย 16,999 บาทได้ feeling เหมือนตัวแบบ 2-3 หมื่นเลยในขณะเดียวกันนะฮะด้วยความ soft touch ต่างๆถ้าเราเอามือลูบรอบๆหน้าจอเนี่ยโอ้โหมันเนียนมากแต่หน้าจอตรงหัวและท้ายเนี่ยมันจะเป็นพอดีเสมอจอนะแต่ด้านซ้ายกับด้านขวาตัวนี้จะเป็น Curve Display จะ drop ลงมานิดนึงหลายๆคนที่ไม่ชอบนะมันมีเจ้าตัวเขาเรียกว่าฟิล์มติดกระจกนะสำหรับ Curve Display โดยเฉพาะไปหาตัวนั้นใส่ถ้าไปใส่ตัวฟิล์มทั่วไปมันก็จะกินขอบเข้าไปหน่อยอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีการทำออกมาเป็น curve สำหรับการติดกระจกแหละไปหามาในขณะเดียวกันนะครับตัวเครื่องเนี่ยผมว่าไม่ต้องใส่เคส ใส่เคสไปนี่เสียดายของมากนะครับเรียกว่าตัวเครื่องเนี่ย feeling มันดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญไอ้ตัวหนังวีแกนตัวเนี้ยมันให้ feeling ของการจับถือที่ถนัดแล้วก็สวยงามในขณะเดียวกันเป็นรอยค่อนข้างยากส่วนเจ้าตัวที่เป็น Jubilee เนี่ยตัวนี้จะเป็นโลหะนะฮะเนี่ยเอามือจับเนี่ยเป็นโลหะ สวยมากๆเลยแล้วดูคู่สีดิเขาเลือกสีทองแต่กับสีครีมแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยจะมีความออก warm นิดๆนะครับแล้วตัดเกือบจะเป็นทองสว่างๆนะไม่ได้เข้มมากอันนี้ดีมากๆเลยอันนี้โคตรชอบส่วนตัวนี้ dial ไม่มีการหมุนปรับนะแต่เห็นดูอยู่ในโฆษณาเขาเนี่ยเขาจะเหมือนถืออย่างนี้นะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาซูมได้เยอะนี่เขาก็เลยเอามือหมุนแรกคนก็เลยเข้าใจว่าหมุนได้นะจริงๆหมุนไม่ได้นะซึ่งอันนี้มันมาผลมาจากการที่เขาใช้ Periscope นะครับด้วยเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ปกติเนี่ยตรงกลางของเขาเนี่ยกล้องหลักเนี่ยเขาจะเป็น50ล้านพิกเซลด้วยเซ็นเซอร์ที่เป็น IMX 890 ของ SONY ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้คุณภาพดีมากอยู่ในกล้องเรือธงในปีที่แล้วทั้งนั้นเลยในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวนี้สามารถให้มุมมองของการถ่ายภาพที่ 1x เนี่ยสุดยอดมากแล้วก็คุณภาพดีแต่ในฝั่งของกล้องเลนส์ wide เนี่ยกลับจะใช้เซ็นเซอร์ที่ความละเอียดไม่ได้สูงมากนะครับกลางๆนะครับก็ออกมาแบบเหมือนเลนส์ทั่วๆไป8ล้านพิกเซลส่วนในฝั่งของ Periscope นั้นจะอยู่ที่64ล้านพิกเซลซึ่งตัว Periscope เนี่ยมันสามารถ crop ลงไปได้เยอะทำให้กล้องเนี่ยสามารถซูมได้สูงสุดถึง120เท่าซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะกว่าหลายๆแบรนด์เพราะว่าในราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยส่วนใหญ่มันจะซูมได้ไม่เยอะประมาณสัก30เท่าไอ้นี่รอไป120เท่าเลยถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมการทำงานของเจ้าตัว CPU ที่เป็น Snapdragon 7s Gen 2 ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับก็คุณภาพสูงมากๆอยู่แล้วซึ่งถ้าจะเอาระดับ8 Gen 2 8 Gen 3 คงไม่ได้อันนั้นคงไปอยู่ในรุ่น 30,000 40,000 <laughs> ประมาณนี้มาพร้อมกับตัวการ์ดจอที่คุณภาพดีสามารถเล่นเกมแบบ refresh rate สูงๆไหลลื่นไหลลื่นได้สบายๆเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้ก็ยังมีตัวเรื่องของการใช้งานและซอฟต์แวร์เหมือนกับตัวเรือธงรุ่นดังๆก็มีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ doc ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการใช้ตัว FLASH ที่มันจะเป็นลักษณะของการโชว์ข้อมูลนะเป็น FLASH หน้าจอเล็กๆอันนี้ดีไซน์มาให้เรียบร้อยแล้วถือว่าเจ๋งมากๆแล้วพูดถึงของการใช้งานการ smooth นะฮะของเจ้าตัวแอปเนี่ยเห็นไหมนี่คุณเห็นไหมนี่เห็นเลยไหมมันไหลลื่นนะครับ smooth ไปกับนิ้วมือเลยเฮ้ยหน้าจอมัน smooth มากเลยนะไม่น่าเชื่อนะเนี่ย นะฮะเมื่อกี้ลองถ่ายรูปดูแล้วนะก็พบว่าไฟล์ในที่แสงน้อยก็จะมีการลดน้อยลงบ้างเป็นเรื่องปกติของโทรศัพท์มือถือนะก็อยู่ในเกณฑ์คุณภาพใช้ได้นะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ IMX 890 เนี่ยมันจะประมาณสัก1ต่อ1ส่วน2นิ้วมันจะประมาณนั้น1ต่อ1ส่วน2นิ้วซึ่งจะไม่เยอะถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยที่ว่าดังๆเนี่ยเป็น1ต่อ 1.3 นิ้วซึ่งนี้เป็น1ต่อ 1.2 เท่านั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คุณภาพใกล้เคียงกับ1นิ้วเลยนะคุณภาพดีคราวนี้นะครับมาดูในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับกล้องหน้าของเจ้าตัว Realme ตัวนี้จะพบว่าจะมีความกว้างเนี่ยถ้าเทียบนะเนี่ยเวลายื่นมือออกไปนะเขาจะมีให้เลือกนะ 1x กับ 0.8 ถ้า 0.8 เนี่ยจะเหมาะกับการเซลฟี่มากเลยนะเพราะว่าเวลามีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเราไม่ต้องถอยไปเดินหน้าไปเสี่ยงตายหน้าบานอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆอยู่ข้างหลังเห็นหมดทุกคนแต่ในขณะเดียวกันถ้าเลือก 1x เนี่ยก็จะขยับเข้ามาใกล้ซึ่งถ้าดูมุมภาพลักษณะภาพเนี่ยอันนี้มันจะออกมาแนวแบบแนว vivo อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยจะบอกไว้ก่อนเลยนะมุมมันกล้องหน้าจะกว้างกว่า Xiaomi เพราะถ้าเป็น Xiaomi จะแคบกว่านี้นิดหนึ่งอันนี้จะดูว่ากว้างๆเนี่ยนะยาวๆ distort นิดๆประมาณนั้นแต่ในฝั่งของตัวกล้องหลังเนี่ย กล้องหลังเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของตัว LENS วายนะฮะนี่ LENS วายนะซึ่ง LENS วายเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณภาพการใช้งานไม่แย่แต่ว่าความละเอียดเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดน้อยกว่ากล้องหลักพอสมควรนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเพื่อนๆถ่ายรูปนะนี่ใครดูนะพอเราถ่ายรูปอย่างนี้นะปุ๊บสว่างแสงแบบนี้พอ preview ขึ้นมาจะพบว่ารอแป๊บหนึ่งนี่ภาพจะมีการดึงรายละเอียดกลับมาอันนี้เป็นผลมาจากการทำงานของ AI นะครับจะพบว่าเจ้าตัวประมวลผลของการทำภาพเนี่ยอาจจะยังดู delay นิดหน่อยนะครับเปิดมาสักแป๊บนึงจะรู้สึกเหมือนภาพมันปรับโทนและรายละเอียดดีมากปึ๊บออกมาสวยงามเลยแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการถ่ายภาพเหตุการณ์ที่มันค่อนข้างรวดเร็วนะตัวนี้เขาจะมีเจ้าตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว FLASH เป็นตัว fast shot หรือเป็นตัว streed นั่นเองเพื่อนๆเข้าไปที่โหมด streed นะครับมันก็จะทำการพร้อมที่จะทำการถ่ายภาพด้วยความเร็วนั่นเองครับเพื่อให้คุณนั้นสามารถกดด้วย time lag ที่ค่อนข้างต่ำทำให้เหตุการณ์ที่มันต้องเกิดการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยคุณสามารถยิงรัวๆๆแบบนี้นะนี่เห็นไหมเห็นไหมกดปุ๊บติดเลยกดปุ๊บติดเลยถ้าเกิดกดค้าง กดค้างไม่ติดนะแต่กดนี้ไปเรื่อยๆติด ซึ่งอันเนี้ยก็จะเห็นว่าการถ่ายภาพในจังหวะคับขันหรือจังหวะเร่งด่วนตัวนี้ยิงได้ค่อนข้างเร็วนะครับไม่ค่อย delay นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ดีในส่วนของเจ้าตัวกล้องถ่ายภาพตัวนี้จะเห็นว่ามันมี 0.6x นะครับของ LENS วาย 1x นะครับของเซ็นเซอร์ตัว IMX 890 แล้วก็ 2x น่าจะเป็นการ crop ของเจ้าตัว IMX อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า50 ล้าน crop ได้ไหวอยู่แล้วในขณะเดียวกันเจ้าตัว 3x จะเป็นของ Periscope นะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัว 6x ของ Periscope อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถซูมได้เรื่อยๆไปอีกนะครับนี่จนถึง210เลยโอ้โหไกลเวอร์เดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูกันโคตรไกลเนี่ยไกลอย่างนี้เลยนี่ยืนจ่อๆกันนั้นโอ้โหเหมือนแบบเล็กมากแต่ว่าภาพก็จะแตกนะเพราะว่าเราไปซูมใกล้เกินไปซึ่งอันเนี้ยระยะที่ผมแนะนำก็ประมาณ 6x นะครับเรียกได้ว่าคุณภาพยังพอรับได้อยู่แต่ถ้าไกลกว่านี้ไม่ไหวนะส่วนในเรื่องของการทำ bokeh ฉากหลังเนียนหรือการปรับสภาพแสงโทนให้มันดูมีมิติใกล้เคียงกับของจริงนั้นอันนี้เขามีการเปรียบเทียบกับ XLR ด้วยนะก็ดูดีดูไม่แย่เลยนะครับถือว่าเป็นมือถือที่ถ่ายภาพได้สวยเป็นธรรมชาติมากๆครับแล้วก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยมีระบบป้องกันความร้อนใครเอาไปใช้งานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์นะตัวนี้สบายๆมีระบบกันสั่นในตัวกล้องด้วยระบบ OIS หรือ Optical Image Stabilization ซึ่งเป็นการกันสั่นด้วยระบบชิ้น LENS นะไม่ได้เป็นการกันสั่นจากซอฟต์แวร์ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัว Periscope ก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์แผงวงจรและก็กลไกของการที่แสงเนี่ยจะชิ่งไปในแนวนอนของตัวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์จะวางอยู่ในแนวตั้งฉากกับตัวกล้องแบบนี้แล้วก็รับแสงในแนวนอนแต่ว่าแสงจะวิ่งไปแล้วก็ชิ่ง 45 องศาก่อนอันนี้ก็เป็นการดีไซน์ของ Periscope ทั่วไปอยู่แล้วในขณะเดียวกันส่วนของวิดีโอเนี่ยตัวนี้จะเป็น 4K นะครับไม่ใช่ 8K นะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าจะเป็น Full High Def นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็ยังมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของเขานั้นยังรองรับการ fast charge หรือ SuperVOOC นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัว SuperVOOC ของเขานั้นอยู่ที่ 67 วัตต์นั่นเองครับซึ่งทำให้การชาร์จนั้นค่อนข้างรวดเร็วทันใจเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าใช้อยู่แบตหมดจะชาร์จใช้เวลานานตัวนี้สบายๆครับในขณะเดียวกันนะครับเจ้าตัวนี้ตัว Wireless Charge เนี่ยตัวนี้ไม่ได้รองรับนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนซึ่งเพื่อนๆก็จะสามารถใช้งานโดยการเสียบ USB Type C ข้างล่างนี้นั่นเองครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวรุ่นน้องของเขานะครับนั่นก็คือเจ้าตัว 12 plus 5G นะครับ แล้วตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Realme 12 Plus 5G นะครับสิ่งแรกเลยที่เห็นถึงความแตกต่างก็คือเฟรมอลูมิเนียมของเขาที่จะเป็นเรียบๆนะครับนี่เห็นไหมเฟรมของเขาจะเป็นเรียบๆตัดๆแบบนี้แล้วก็ตัวกระจกเขาไม่ได้เป็น Curved Display นะครับแต่ feeling มันจะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับ Liquid Display นะเนี่ยเป็นรอบๆเนี่ยจะเป็นโค้งๆแต่หน้าจอเขาจริงๆเป็นแบนๆเพื่อนๆสามารถจะใส่ติดฟิล์มได้ค่อนข้างง่ายไม่ยากในขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้เห็นไหมตัวนี้จะเป็นเฟรมแบนๆนะครับเป็นโลหะแล้วก็สีสันแวววาวสวยงามส่วนสีเนี่ยเขาก็จะมีการหุ้มหนังวีแกนนะครับแล้วก็มีสีเขียวแบบนี้นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับส่วนหน้าจอเนี่ยก็ยังเป็น Sunburst สบายๆพร้อม LENS 4ตัวนะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัว FLASH นะฮะส่วนคุณภาพเนี่ยหลักๆเนี่ยจอเนี่ยจะได้เกรดเดียวกันจอตัวเดียวกันแต่ว่าตัว Snapdragon จะเปลี่ยนนะครับเป็น Dimensity นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัว Dimensity ของตัวหน้าจอเนี่ยตัวแรมของเขาจะมีแค่8ส่วนตัวรอมของเขาจะมี256นั่นเองครับแต่ว่าในความแตกต่างก็คือเจ้าตัว RAM ตัวนี้จะเป็น8 GB แท้แต่สำหรับเจ้าตัว Realme 12 Pro Plus 5G ตัวนั้นจะเป็น RAM แบบ Visual นะครับก็คือสามารถเห็น RAM 12 GB แล้วในบางช่วงของการทำงานสามารถจำลองให้เห็น 12 บวก 12 ได้นั่นเองครับก็จะช่วยเพิ่มการใช้งานคล้ายๆกับ Boost Turbo อะไรประมาณนั้นนะให้มันใช้งานกับกรณีที่ใช้งานหนักๆสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับส่วนราคาจำหน่ายตัวนี้ต่ำมากนะครับ 9,999 บาทถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อในช่วงโปรหรือซื้อกับช็อปแพ็กเกจพวกโทรศัพท์นะถูกกว่านี้เยอะเลยลองไปดูนะครับที่ช็อปของทางผู้แทนจำหน่ายค่ายโทรศัพท์มือถือดูในขณะเดียวกันนะนี่มาดูในส่วนของรายละเอียดกันดีกว่าตัวนี้จะเห็นว่าให้แจ็ค 3.5 มาด้วยตัว 12 Pro Plus 5G ไม่ให้ตัวนี้ให้แจ็ค 3.5 มามีเจ้าตัวนี่ลำโพงเล็กๆแล้วก็มีตัวตัดเสียงนะฮะรบกวนมีปุ่มเปิดปิดนี่ตัวเพิ่มลดเสียงเหมือนกับมือถือทั่วไปในขณะเดียวกันด้านล่างนะครับจะมีรูลำโพงขนาดใหญ่มีรู fast charge นี่ตัวนี้ให้ fast charge 67 วัตต์เหมือนกันแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เหมือนกันตัวนี้เป็น USB Type C แล้วก็มีตัวช่องของไมค์แล้วก็ช่องใส่ซิมอยู่ด้านล่างพร้อมกับรูกดออกนั่นเองครับส่วนด้านข้างตัวเครื่องจะเห็นว่าไม่มีเป็นการปัดแบบเงาๆมาเลยส่วนตรงท้ายตรงรอบเป็นเงาหมดเลยไม่มีตรงไหนด้านในขณะเดียวกันตัวของหน้าจอนี่สวยงามนะอย่างที่บอกไม่ได้เป็น Curved Display แต่ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับ Liquid Display แล้วก็มีเจ้าตัว Punch Hole Display ก็คือกล้องหน้าซุกอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับส่วนเจ้าตัวกล้องของการถ่ายภาพเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะมี detail ต่างกันเพราะว่าเนื่องจากกล้องหลักของเขา ไม่ได้ใช้ SONY IMX 890 ที่โด่งดังนะครับ แต่ไปใช้เจ้าตัวที่เป็น LYE นะตัว LYE เนี่ยตัวนี้เป็นรุ่นรู้สึกรุ่น 600 LYE 600 เพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็นเซอร์เขาก็จะมีคุณภาพอีกประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะมีความแตกต่างในส่วนของเซ็นเซอร์แล้วก็คุณภาพแล้วก็ความละเอียดนั่นเอง เดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ดูเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วกล้องหน้าก็จะมาคล้ายๆกับเจ้าตัว 12 Pro นะ แต่ติดเหลืองนิดนึง ติดเหลืองกว่า 12 Pro แล้วก็จะมีความกว้างนะฮะนี่ส่องมาแค่นี้หูกว้างเห็นหัวนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้กล้องหน้าเขาจะค่อนข้างกว้าง แต่กล้องหน้าเขากลับไม่มีให้เลือกนะไอ้เจ้าตัว 12 Pro จะมีให้เลือกว่า 1x กับ 0.8x แต่ตัวนี้ไม่มี มีค่าเดียว มาดูในฝั่งของกล้องหลังครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้จะมีเพียงแค่ 0.6 ก็คือ LENS กว้างนะครับ มีตัว 1x 1x ที่เป็นกล้องหลักแล้วก็มี 2x ซึ่งตัวนี้ crop มาจากกล้องหลักเนาะหรืออาจจะเป็นในส่วนของ telescope ที่เป็นคล้ายๆกับ 50 มิล macro อะไรประมาณนี้ เพราะ 2x ประมาณ 50 มิล ซึ่งมีแค่นี้เลยนะครับ ไม่ได้มีมากไปกว่านี้ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดเราซูม ซูมนะครับ ซูม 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 จะพบว่ามันซูมได้สูงสุดแค่ 20x ในขณะที่ตัว 12 Pro Plus 5G จะทำได้ถึง 120x เพราะมี telescope ซึ่งมี LENS periscope ที่มันเป็น telephoto นะ เพราะฉะนั้นตัวนั้นจะซูมได้ไกลแล้วก็แยก LENS ออกมานะครับ แต่สำหรับตัวนี้จะเห็นว่ามันได้แค่นี้แหละ ได้แค่ 20x ก็อาจจะไม่ได้ไกลมาก พูดถึงในส่วนของวิดีโอนะครับ จะพบว่าวิดีโอของเขานั้นจะมีเพียงแค่นี่เลยครับ กล้องหน้าจะมีแค่ 1080 30 เฟรมต่อวินะครับ แต่ถ้าเกิดปรับไปเป็นกล้องหลังเนี่ย ก็จะพบว่ามันได้ถึง 4K แต่ได้แค่ 30 เฟรมต่อวิ เหมือนกับเจ้าตัวรุ่นพี่ของเขานั่นก็คือเจ้าตัว Realme 12 Pro Plus 5G นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ไม่แย่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้งานแบบ 100% หรือดีทุกมิติทุกการซูมเหมือนกับเจ้าตัว Realme 12 Pro Plus 5G นั่นเอง ซึ่งก็ว่ากันไปตามราคา แต่สำหรับผมนะ จากรูปร่างดีไซน์จากการใช้งานเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็สวยแล้วนะครับ ใครงบน้อยเนี่ยตัวนี้ไม่น่าเกลียดนะ แต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อเจ้าตัวที่เป็น 13,990 ผมมองว่า 256 ถ้าไม่ได้เป็นคนเน้นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์นะพอ แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่เล่นเกม หรืออาจจะถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ทำถ่ายรูปเยอะๆ อะไรประมาณนี้ผมว่าอัปเกรดอีก 3,000 บาทไปเป็น 16,999 ไปซื้อเจ้าตัว 12 จิกกับ 512 กิก work กว่า ในขณะเดียวกันถ้าเกิดถามว่าเอาไปเล่นเกมเหมาะไหม ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า Realme ไม่ใช่แบรนด์ตัวที่จะทำมาเพื่อเล่นเกมหนักๆ แต่ frame rate ไม่แย่นะ ใช้งานได้ ส่วนเรื่องของความร้อนเขามีระบบ cooling ช่วย แต่อาจจะไม่ได้ 100% เท่ากับเกมเมอร์ เพราะฉะนั้นใครจะเล่นเกมซีเรียสจริงจังไปซื้อเครื่องเล่นเกมจะ work กว่า ในขณะเดียวกันถ้าเกิดใครจะไปเล่นเกม ถ้าเป็นเล่นฉับฉวยเนี่ยสบายๆไม่มีตกแน่นอน แต่ถ้าเกิดเป็นบางเกมที่หนักๆเช่น Genshin ที่อะไรต่างๆก็อาจจะมีบ้าง ที่อาจจะมีเฟรมวิ่งไปวิ่งมาบ้าง กรณีที่เล่นนานๆนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นโดยรวมๆนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ส่วนเรื่องของความ touch ความลื่นมันเป็นจอเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นความลื่นของมันนี่สบายๆ 120 เฮิร์ตซ์ตัวนี้ความสว่างก็อยู่ในเกณฑ์ดี ถ้าถามว่าระบบสู้แสงมันสู้ได้ไหมนี่เปิดสว่างสุด เรียบร้อยนี่อยู่กลางสปอตไลท์ 3-4 ดวง สว่างมาก นี่จอสว่างมากนะครับเพราะฉะนั้นสู้แดดได้สบายๆในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของการใช้งานอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะครับเพราะซอฟต์แวร์เขามาเป็น Realme UI 5 ตัวเดียวกันในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของการให้ในเรื่องของตัวไฟล์ dock ให้ในส่วนของเจ้าตัว Flash Tab ต่างๆที่มันแบบสามารถใช้งานบอกเตือนนู่นนี่นั่นระยะสั้นที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Realme เขามีมาให้ครบหมดแล้วก็เรียกว่าน่าสนใจครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้เราชาว HYPER PIXEL พาทุกท่านมาดูโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่อย่าง Realme 12 Pro Plus 5G กับ Realme 12 Plus 5G ไม่มี Pro นะชื่อมันจะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้มีความแตกต่างมีรูปลักษณ์ทางกายภาพคล้ายกันก็จริงแต่ถ้าดูใน detail ต่างกันพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญที่สุดราคาจัดจำหน่ายก็ห่างกันพอประมาณใครงบถึงหมื่นก็ไปตัว Pro ใครงบไม่ถึงหมื่นตัวนี้ไม่น่าเกลียดอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ผมวิชาญศรีต้องขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเราด้วยวันนี้ชาว HYPER PIXEL ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย HYPER PIXEL.